วันนี้จะมาสอนการป้องกันหมัดต่างๆค่ะ ไปดูกัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ tutorial วันนี้วันจะมาสอนวิธีการป้องกันรับปัดป้องหมัดต่างๆนะคะ รวมในคลิปเดียวเลยค่ะ วันนี้จะซ้อมกับน้องไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาน้องไม้กันค่ะ อันนี้ก็คือน้องไม้นะคะลูกศิษย์วานเองค่ะ วันนี้จะสอนน้องไม้ให้ดูนะคะ โอเค อันดับแรกนะคะ หันหน้ามาหากันถ้าเราวันนี้เป็นวิธีการสอนของมวยไทยนะ ถ้าเกิดว่าเวลามีคนชกตรงมาให้เราปิดหมัดลักษณะนี้นะคะอ่าเขาชกตรงมาปิดหมัดลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าอย่าเอามือใกล้หัวตัวเองเกินไป ถ้าเอามือใกล้หัวเกินไปเวลาเขาชกมามันจะกระแทกใส่เราปากใส่เรานะคะ ฉะนั้นอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ support มือชกมาปุ๊บก็จะ support มือได้ประมาณนี้นะคะปังปังประมาณนี้นะคะ นี่คือการรับหมัดตรงนะคะ และต่อไปการปัดหมัดตรงนะคะ สมมุติว่า ไม้ชกหมัดมาหาเรานะคะ เราก็ปัดปัดเบี่ยง ปัดเบี่ยงลักษณะนี้นะคะ วิธีการปัดนะคะทำมือเหมือนตะขอนะคะ เวลาเขาชกมาเราเบี่ยงตัวออก เบี่ยงตัวออกปึ๊บปึ๊บนะคะอีกทีไหมครับปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ คนที่ชกเป็นคู่เราก็เล็งหน้าเราเล็งที่หน้าเลย แล้วเราจะได้ปัดออกปัดออกลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการรับหมัดฮุกนะคะ หมัดฮุกเวลาเขาฮุกมามีสองแบบนะคะฮุกมาเราจะกัน เปลี่ยนข้าง กันสังเกตนะคะจะยกแขนขึ้นมาบังลักษณะนี้หัวไหล่ปิดขึ้นมานะคะ อีกรอบหนึ่งบังบังนะคะ หรือ การมุดหลบวิธีการมุดหลบก็คือการย่อแล้วมุดอย่างนี้นะคะเอาไม้ฮุกมา มุดหลบฮุกมามุดหลบลักษณะนี้นะคะ แล้วเวลามุดหลบไปที่หนึ่งมุดหลบสามารถสวนได้นะคะ หรือมุดหลบปุ๊บสามารถเข้ายังไงก็สวนได้นะคะ ต่อไปแล้วปัด uppercut นะคะ uppercut ขึ้นมาเราสามารถปัดมืออย่างนี้ได้นะคะ ปัดได้หรือเอาข้างเดียวกันปัดมาปุ๊บอย่างนี้อย่างนี้ได้นะคะ เป็นการกันหมัด uppercut นะคะ ค่ะและนี่ก็คือวิธีการรับหมัดนะคะ ทั้งหมัดตรง หมัดฮุก หมัด uppercut นะคะ มีทั้งการกัน การปัดนะคะ การกันแบบข้างๆ การมุดหลบนะคะ แล้วก็มีมุดหลบและสวนกลับ หรือป้องกัน uppercut อย่างนี้นะคะ ก็สามารถนำไปฝึกกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะ กด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ